โอเคผมต้องกลับนะ
Destroyed a tower.
โอเคกลับนะทุกคน โอ้
Triple kill.
โอ้ มาดิ มาดิ โอเค เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A-kung เกมมิ่งนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Zill อีกเช่นเคยนะทุกคน มาไอเทมรูปพลังแสงเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะตอนนี้เจอสลิมป่านะทุกคน เจอ carry สองก็ไม่ไม่ใช่ว่าจะเล่นง่ายนะทุกคนถ้าเราเก็บ stack พลาดเนี่ย โอกาสตายสูงเหมือนกันนะ <laughs> มาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลี้ยงเลี้ยง stack ให้เป็นนะ มาเดินเกมกันต่อนะคน มา patch นี้เนี่ยรองเท้าได้ปรับเข้ามาใหม่นะทุกคนจากเจ็ดจากจอเกาะเจ็ดสิบห้าเป็นหนึ่งร้อยนะ ทำให้เราสามารถเล่นต้นเกมได้ง่ายขึ้นนะทุกคน เอาจริงดิ first blood เลยเหรอ อ้าวเล่นเหรอ โว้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 แล้วผม สวยเพื่อน เออ <laughs> ทำไมผมสู้เขาไม่ได้เลยเหรอเพื่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยว กลางเกมรู้กัน ตอนนี้ cooldown ผมยังนานอยู่นะทุกคน โอเคผมต้องกลับไปรีนะ พอมีมังกรสองนาทีนะทุกคน การเล่นป่าเนี่ย ห้ามตายนะข้อเดียวเลยห้ามตายเพราะว่าต้นเกมถ้าเราตายบ่อยเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
การเงินเราอาจจะช้าแล้วก็ช่วงกลางเกมอาจจะเราอาจจะเล่นลำบากนะแต่ตอนนี้น่าจะมีไฟแล้วนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคสวยเพื่อน
Enemy has been defeated.
โอเคมังกรตัวนี้น่าจะเป็นของเรา
เจ๋งแจ๋ว
โอเค ช่วยตีมังกรเพื่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคไปบูต่อเลย ช่วยผมด้วย โอ้โหไม่รอดว่ะอันติเจ็ดวิว่ะทุกคน โอเคอย่างนี้เล่นได้นะ สวยเพื่อน
An enemy has been defeated.
โอเค
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่ว่าเลือดผมไม่พร้อมมาเดี๋ยวผมกลับไปรีดีกว่า
โจมตี วิส
An enemy has been defeated.
สวย เอาอย่างนี้ดัก
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
You have defeated an enemy.
อ่ะอ่ะอ่ะ
Double kill.
อะไรอ่ะเอาจริงดิ
Ultimate.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เดี๋ยวชาลอตหิวขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน โอเคผมมีดูดเลือดนะนี่รูนดูดเลือดเดี๋ยวทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ๊ กลับไปรีบ้าน เฮ้ยข้างบนก็โดนกดฮะ มาล่างมาก่อนนะ
Your team has destroyed a tower.
สวย
Onslaught.
โอเคมีไฟอย่างนี้เราเล่นได้นะ อ้าวคลิปเข้าอย่างนี้
Your team has destroyed a tower.
<laughs>
Ultimate.
การบ้านเหรอเพื่อน โอเคกลับนะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เฮ้ยเพื่อน โอเคผมต้องกลับนะ
Has destroyed a tower. Onslaught. Double kill.
โอเคกลับนะทุกคน โอ้
Triple kill.
สวยจัดเลย โอเคขอดูเลือดก่อนตอนนี้ได้เจ้าเกาะเล็กมาแล้วนะ คลิปเข้าโอ้โห sniper ก็เถื่อนเกินเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
โอ้ กดดันต่อเนื่องนะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
เราเพื่อเราจะเข้า dark นะทุกคน สามสิบวิ เฮ้ยไฟกันแล้วเหรอ
An enemy has been defeated.
โอ้
Legendary!
มาดิ มาดิ
An enemy has been defeated.
โอเค เกินไป
Double kill!
วิบ
Nice assist.
<laughs>
Triple kill!
เว้นเถื่อนจัดเลย โอเคประมาณนี้
Has destroyed a tower.
จบได้ไหมเนี่ย จบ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 ใครเกิดวะ ชาลอตจะเกิดนะทุกคน จบเลย โอเค โหไฟเดือดจัด
Victory!
โอเค เดี๋ยวมาดู damage กันนิดนึงนะทุกคน จบเร็วมากนะ game นี้ แปด นาทีนะ เจ็ดจุดห้าเก้า วินะทุกคน มา item ก็เพิ่งได้ สาม ชิ้นเองนะ ก็จบเร็วมากเลยทุกคน มาดู damage กันนิดนึงนะทุกคน โอเค เราทำ damage ไปทั้งหมด ยี่สิบหก เปอร์นะ teamfight หกสิบหก เปอร์ ถือว่าเยอะพอสมควรนะทุกคน โอเคครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเซต item full damage นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูบ่อยๆนะ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังเก็บไปเม็ดส้มนะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย